มาดิครับมาดิครับ เกือบแตกถอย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  นี่เข้ามาในบ้อม มาดิมาดิเอาสิเฮ้ยเน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping มาดิครับตัดเลือดให้เราเพื่อนตัดเลือดให้เราเพื่อนปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแตกเอ้ยเกินไปเป้าตีธรรมดาก็ตายได้ อะไรปุ๊บปั๊บปั๊บจ้านั่นไงกูว่าแล้วมันต้องสิง ตีตีเอ้ยมีคนออกล้างแล้วว่ะเอ้ยไม่ใช่โลม เออโอ้หัวแตก นี่เออ last shot เลย double kill เออสวย นั่นแหละเขาจะไป offlane ตอนแรกว่าจะเล่นเลนกลาง <laughs> พอดีเจอคนมือไวโดนัลด์ดักกดเข้าไปแล้ว ได้ข่าวว่าเป็น offlane ที่มาแรงนะ Murad ขอเล่น Murad นะจ๊ะอย่าแบน Murad พี่นะฮะ แบนไปเลยฟลอเรนติโน่แบนไปเลยถ้ามันเกิดขึ้นมานี่เอามันไม่อยู่เด้ เฮ้ยไม่คิดจะแบนจริงดิ อืมอืมคิดว่าจะไม่ทัน มีใครจะเล่นไหม ไม่มีก็กดมันเลย เจอแวน ถ้าให้เดาก็คงเป็นแวนเวทโอ้โห ถ้าวิล่ามาอีกคงต้องออกทอยแล้วว่ะ เรียกกันมาก่อนเลยนี่เอลซู กดไอวอลไฮให้ได้นะลูกถ้ามันเกิดขึ้นมางามไส้เลยนะลูก มาดูซิว่าเราเจอ offlane เป็นใคร ไม่เอามหาเทพ off กำลังจะพูดเลย ไม่เอาอันเลนไม่เอาโอเมนมาแล้วหนึ่งเออยืนยันแล้ว คิดในทางที่ดีเขาอาจจะไปป่าก็ได้ พาม กิลเดอร์ แบบโอ้โห combo ไม่ต้องเดินปะเนี่ย โอ้โหทั้งจูบิล่าทั้งล็อกขาแล้วก็ล็อก ulti กิลเดอร์ อืมนั่นแหละ นั่นแหละให้มันได้อย่างนั้นลิงโลม เฮ้ย หายตัวสามตัวไปเลยเด้ ฮะ เจอตัวไหนก็ลำบากผมบอกเลยตาเนี้ย <laughs> เจออันเลนหรือเจอเซฟิสนี่ลำบากหมดเลย ตั้งแต่ skin ใหม่เซฟิสเข้ามานี่แบบโอ้โหเจอบ่อยมาก มาทั้งเม็ดเขียวทั้งโล่ตันไม่โหดให้มันรู้ไป
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอเคเราขึ้นไปเลนบนรองเท้ามีให้เลือกอยู่สามอย่าง อันนี้อันนี้หรือว่าอันนี้ดี เอ่อถ้าดูจากตัวเราน่าจะออกนี้ดีกว่ากันเมดเขาขึ้นมาเติมนะคือจริงๆควรจะออกอันนี้นะแบบว่าจะได้ skill รัวๆแต่ว่าถ้า ซี ซี เขาไม่เยอะก็ออกได้อันนี้ ซี ซี เขาเยอะมาก จะเย็นๆของนาทีเดียวยอมให้จริงอ่ะเปล่า เอ้าแต่เขาไม่ออกโลมอะทุกคน อันเลนหายว่า ตีฟรีเลย นี่ไงมาละ พูดถึงก็มาเลย นี่ต่อเลือดไปก่อนโดนไปครึ่งหลอด แล้วก็คลิปกลางกำลังจะชนกันนะ แล้วก็กลับมาเติมเลย จริงๆ ตอนนี้เราเดินแบบเอ่อลัดป่ามาเลย เพราะไงเมจเขาลงล่างอยู่แล้วไม่โดนดักอยู่แล้ว พยายามดู map ดีๆ เออ first blood เข้าไปหนึ่งทีฮะ โดนไปแล้วหนึ่งนะลิงโลม โอเค หัวแตกไปแล้วหนึ่ง พยายามกดแวนให้ได้ อย่าให้มันเกิดนะ ถ้ามันเล่นสายเวทในงามไส้เลยเนี่ย มาดิครับ มาดิครับ เกือบแตก ถอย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  นี่เข้ามาในบ้อม มาดิ มาดิ เอาสิเฮ้ย เน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping <laughs> โอ้ ดูดิ แดงแจ๋เลย โอ้โห แกล้งกันปะเนี่ย ว่าจะไม่ตายละ เออ สวย แวนอะไรแวนเวทจริงด้วยทุกคน โอ้โห จังหวะเน็ต ping พอดีเลย โอ้โห แล้วแม่งเดินฉีกไปโน้น คือจริงๆเซฟิกเขาจะไม่เอาเราแล้วนะ ชวบ ชวบอืม เข้าไปสะกิดด้วยปลายดาบ อะไร ของพี่แรงกว่าน้อง อุ๊ย ตัดเลือดยังไม่มา ยังไม่กล้าสู้ตรง จะเอ๋ <laughs> ปั่นประสาทไปก่อน เลขพันหนึ่งมาทุกคน <laughs> โดนสเต็ปจุ๊บไปหนึ่งที ถ้ากะจังหวะผิดเมื่อกี้คือตายแน่นอนนะ <laughs> มันไม่มี skill หนีแล้ว flicker ยังไม่มา ชวบชวบปุ๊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 บแตก อืมยังยัง ข้อดีของตัดเลือดคือแบบว่ามีตัดเลือดด้วยเนาะ แล้วก็ เอ่อ เรียกว่าอะไรโลคูดาวนี่เข้ามาทำไมครับเนี่ย โอ้โห หิวผีเสื้อน้อยขนาดนั้นเลยหรอ solo queue ไปดี อ่าฮะโดนป้อมตีตาย <laughs> สี่นาทีละ ป้อมนี้เราน่าจะได้แหละ เพราะว่าเราต้องสไลด์เก็บ stack ไปก่อนนะ มันจะเพิ่มเจาะเกาะ มันย้ายจากรถเกาะท่าสองมาอยู่เป็นเจาะเกาะท่าหนึ่งละ อีกสองนาที เฮ้ย มันจะกดยอมให้จริงดิ ถอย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 เหมือนเห็นสองตัวเมื่อกี้ อ้าวสับคูไปหนึ่งทีโดนด้วย ต่อไปก็ขึ้นเป็นลองกินุสเลยนะฮะ จะได้ลด cooldown มาอีกสิบห้าเปอร์ บวกกับตัดเลือดก็จะเป็นยี่สิบห้าเปอร์ มาดิครับ ตัดเลือดให้เราเพื่อน ตัดเลือดให้เราเพื่อน ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแตก เอ้ย เกินไป เป้า ตีธรรมดาก็ตายได้ สวย แล้วก็กลับมาฟาร์มต่อ เหมือนเลนกลาง creep กำลังเข้านะ อ้าว shutdown แล้วหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแลกไอ้ตัวนี้ละกัน เลยแปดวินะ ปึ๊บ กลับร่างเงาก่อน พอนติกูยังไม่มา ปั๊บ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 กดแข็งไปแล้ว เข้ามาเลย แบ็คแมน แบ็คแมน ตี ตี สวย เออ นั่นแหละเก็บงานให้พี่ที double kill อ้าว ตายทั้งนั้น <laughs> อ้าว ไม่ได้ double kill กลายเป็นว่าโดน kill โห ดู ดูเลือดนี่ อื้อหือ เออ <laughs> สอง stack พอ อะไรครับเนี่ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห เออ สวย แม่จังหวะกวนตีพอดี ไม่งั้นเราได้ kill อ้าว สวย ตอนแรกเก็บ stack เมื่อกี้คือจะเข้าไปตีกิลเดอร์นะ เลยหกร้อยโหซีพิษเกือบตายแล้วนั่นน่ะ โอ้ย กลับไปก่อน หกนาทีแล้วเหมือนเขาจะกดยอมแพ้อยู่นะ แต่ว่าทีมเขาไม่ ไม่ ไม่ยืนยัน เออ ฝั่งตรงข้ามไม่ออกโลมด้วยนะ แย่งตังกันยับเลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> เฮ้ย มันอะไรขนาดนั้นมันนะ เฮ้ยเฮ้ยหุยหุยหุยเกินไปเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยลูกกูกลับมาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอ้จังหวะไล่ลำพอดี โอ้ต้องเสียเสีย flicker เลย แหมด้วยความหิว เลือดเขาเหลืออยู่ข้อเดียวนะ ถ้าเลือดเยอะกว่านี้ก็อาจจะแวบเข้าไปบวกต่อ ตายนั่นน่ะ เอเยอะ <laughs> อ๋อลองกินนุ่นมาแล้ว ต่อไปขึ้นโอมิอาร์มเลย ได้ความแรงจากการตีธรรมดาหลังใช้ skill นะ แตก ตีตี เก็บ stack ไปเรื่อยๆ นั่นแหละ อะไรปุ๊บปั๊บปั๊บเจ้าฮ่อนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องสิง ตีตีเอ้ยมีคนออกล้างแล้วว่ะเอ้ยไม่ใช่โลม เออโอ้หัวแตก นี่เออ last shot เลย double kill ตีเข้าไป ชึบเก็บ stack ก่อน ชึบอึ๊บกลับล่างเงาสับปุ๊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 บแตก ตอนนี้เลือก cooldown กี่เปอร์เซ็นต์ละยี่สิบห้าถ้าเราได้ โอมิอามาปุ๊บก็จะเป็นสามห้าเนาะแล้วก็ออกเคี้ยวนั่นแหละ ปั๊บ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 ตูม <laughs> เฮ้ยไม่คิดว่าเขาจะอยู่ตรงนี้เนี่ย ว่าจะสไลด์เข้าไปต่อเลนกลางซะหน่อยบังเอิญว่าเห็นพอดี มีลูเมียคอยเปิดป่าก็อย่างนี้แหละ ได้ buff มาใช้ฟรีๆโดยไม่ต้องตีนะ ไม่ต้องไปตี buff ไปเสียเวลา หนึ่งสองสามอ๋อแค่นี้ก็พอ ulti เขาช่วยแล้วน้องเอ๋ย ตีตัดเลือดให้แล้ว legendary ใจเย็นทะเลาะกันแล้วนะนะ <laughs> ยังไม่แรงพอ เออเลยอีกพันสามนะทุกคน เดี๋ยวรอคลิปเล็กแป๊บนึง จังหวะเมื่อกี้ว่าจะตีเก็บ stack แต่ดูเหมือนจะตายก่อน อ่า ตัว stack สอง stack เรามาแล้วตีตีสวย จะจะจะโอ้ ulti ว่าวไป นั่นแหละ murad เกมนำถ้าเป็น murad offlane สมัยนี้มันจะน่ารำคาญ เกมนำบอกเลยว่าน่ารำคาญมาก อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกไม่ถึงพันแล้วทุกคน ไอ้ตีธรรมดาก็ตาย เอ้ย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 โอ้ยตัวนี้ต้องขอผ่าน <laughs> skill มันแรงเหลือเกิน ปุ๊บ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 โป้ง โอ้ยไม่โดนโอ้ shutdown เลย เออ <laughs> วืดไปสองดอก มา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  เรายังไม่มีไอ้นี่วะ นี่ไง ยังไม่สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ตายได้โอ้จบก่อน <laughs> ว่าจะเอาอีกตัวหนึ่ง แต่เมื่อกี้เหมือนเพื่อนจะได้ไปนะ โหความน่ารำคาญของ murad นี่ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบเขาเล่นกันดีๆก็น่าจะเล่นยาก แต่นี้พอไหวอยู่ ถ้าลด cooldown เต็ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าเล่นง่ายกว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้มันฉิวเฉียดมากเลยนะจังหวะเก็บ stack เนี่ย ชนะต่อเนื่องห้า เอ่ออันดับหนึ่งไปเลย อ๋อยี่สิบแปดจุดสี่รับ damage ไป สิบหกจุดห้า เยี่ยมเอาไลไปเลย Damage คิดว่าไม่น่าเยอะเท่าไหร่อ่ะอ้าวแต่ <laughs> อันดับหนึ่งในทีมเฉยเลย สิบนาที damage เกือบสามสิบเปอร์นะ โอเค รับ damage ก็เกือบจะน้อยที่สุด แล้วก็ teamfight ก็เป็นดับสองโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ตั้งแต่ buff มาใหม่นี่ก็ ใช้ไล่สุดๆ เก็บ stack โดยที่ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องพึ่ง creep ไม่ต้องพึ่งอะไรเยอะเท่าไหร่ ตอนแรก buff มาก็ดีแต่ยังดีไม่สุด อันนี้ก็ดีขึ้นอีกแล้ว skill ulti ก็แรงขึ้น แชร์ damage น้อยลงเออมันจะโดน damage เอ่อเยอะขึ้น แล้วก็ ถ้าลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ก็เก็บ stack โดยการที่แบบไม่ต้องตีแค่สไลด์ skill หนึ่งสองรอบ มันก็จะใช้ ulti ได้นะ โอเค ประมาณนี้เลยสำหรับ Murad offlane นะ น่าเล่นขึ้นเยอะ เล่นง่ายขึ้นเยอะ แต่ถ้าเกมเกมตามก็ไม่ต่างจาก patch ก่อนนู้นนะ มันก็ยังเล่นยากอยู่เหมือนเดิม โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ให้ช่องนี้นะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมนะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ แม่ว่าจะไม่ตายซะละ จังหวะโดนเน็ตแกล้งโอเคไม่เป็นไร ประมาณนี้ก็สวยแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย